คาวหวานสำราญใจนะครับช่วงนี้กลับมาพบกับเท็ดดี้และหมอมีอีกเช่นเคยนะฮะบอกได้เลยว่าวันนี้ขนมของอาจารย์เมย์ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็นแบบไทยๆไหม
Asian
Asian นะแบบแต่มันมีความแบบทันสมัยนะเพราะแบบมันม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะดู
เออ ใช่
in trend นะครับชื่อเมนูของเราคือ
อืม Steamed sweet potato coconut cake
โอ้โหชื่อยาวนะครับแต่ชื่อภาษาไทยสั้นๆเลยครับขนมมันม่วงนึ่งครับ
ใช่ มันม่วงก่อนเลยมันม่วงนึ่งแล้วไปบดห้าร้อยกรัมนะ
น้ำตาลทรายนะครับ
น้ำตาลทราย
เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับวานิลาผงนะครับ อันนี้เป็นแป้งมันนะ
ค่ะ แป้งข้าวเจ้า
นี่คือใส่ทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน
ค่ะ
จากนั้นนะครับเราจะใส่อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โหสีขาวนะฮะคล้ายกะทิคั้นสดเลย
ค่ะ โอเค นวดเลยค่ะเทดดี้
อ๋อนวดเลยใช่ไหมครับ
ค่อยๆนะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน
มีวิธีการนวดแบบทำยังไงให้มันดูแบบ ละมุนเนียนแบบรวดเร็วไหมฮะ
อ๋อ ไม่นวดแล้วค่ะ ใส่เครื่องปั่น
เฮ้ยคำตอบได้ดีมาก
<laughs> คือสมมุติเขาไม่มีเครื่องปั่น เห็นไหม เราก็ใช้มือนวดได้
แต่มันก็จะมีแบบก้อนๆเล็กก้อนน้อยนะ
ไม่ซีเรียสหรอก อ่ะคน
ไม่ซีเรียสคือไม่เป็นไรแล้วใช่ปะ
ยางคนให้เนียน
อ๋อ
บีบีบีเนียน
ก็จะมีเม็ดๆนิดนึงนะเหมือนเป็น lucky draw แต่หอมมาก และก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะว่าขนมของอาจารย์เมย์เนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วจะเป็นขนมมันม่วงนึ่งเนี่ยสีเดียวไม่ได้นี่อย่างที่เขาบอกเลยเขามีสองสีอีกสีหนึ่งคือเป็นแบบกะทิหอมๆเลย
เรื่องสองสี ใช่ อืม
นะฮะขั้นตอนแรกเลยนะครับง่ายๆเลยอันนี้แป้งข้าวเจ้านะครับ
อืม
ใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้เลยตามด้วยแป้งมันนะฮะแป้งมันสำปะหลัง จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายครับเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับตัดเค็มนิดนึงแล้วก็อันนี้วานิลาผงนะครับน้ำเปล่านะครับ
น้ำตาล มาไม่ช่วยเธอคน
โอเค จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะใส่อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ
คนให้เท่ากัน เราจะตั้งไฟก็ได้
เข้ากันอีกทีนึง
แต่เราเข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งประมาณหนึ่งนาที
อ่ะ ง่ายๆ หนึ่งนาทีนะครับ เอาละครับอันนี้สีม่วงเรียบร้อยสีขาวอันนี้ออกจากไมโครเวฟละ
โอเค โอเค สีม่วงนี้นะ เราก็ช้อนใส่ลงไปที่ถ้วย เราก็จะมีหัวน็อต
เป็นถุงบีบนะครับแล้วก็มีหัวเอาหัวบีบอยู่ข้างใน
ค่ะ ใช่ โอเค เสร็จแล้วเราหยอดลงไปที่ซิลิโคนนะ
โอ้ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะนะคะ ใช่ค่ะ เพราะมันเดี๋ยวมาสมมุติใส่เยอะใช่ไหม เราก็สีขาวใส่ไม่ได้ พอน้ำเดือดใช่ไหมเราก็ไปนึ่งเลยโอเคแต่เห็นไหมมีควันเลยเปิดซิ
โอเคนะ ควันออกมาดึงเลยนะ
อ่าโอเค
ปึ๊บโอ้เดือดปุดๆเลย ผ่านไปประมาณห้านาทีแล้วนะฮะห้านาทีหน่อยๆนะผมเปิดเลยนะครับเอาละ
อืม จะเห็นเขาบวมอย่างนี้คือแปลว่าสุก อ่ะโอเค
อันนี้คือได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
หนึ่งสองสามฮึบ
โอเคอันนี้ปิดฝา
ได้ครับเพื่อให้น้ำเดือดสม่ำเสมอนะครับ
ใช่
คิดซะว่าตอนนี้กำลังทำขนมครก อ่ะเดี๋ยวเรานึ่งต่ออีกประมาณห้านาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟพร้อมๆกันนะฮะกับเมนูขนมมันม่วงนึ่งครับ เอาละครับคุณผู้ชมครบเวลาแล้วนะครับมาโอ้โห ดูน่ากินมากอ่ะเดี๋ยวเรายกลงเราต้องรอให้เขาเย็นตัวก่อนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะโอเคอันนี้ให้คุณผู้ชมดูเต็มๆนะนี่แบบนี้เลยนะฮะ
พอเย็นสนิทใช่ไหมเราก็แกะออกมาจากพิมพ์แดงก็สองชิ้นประกบด้วยกัน จะกลายเป็น หัวใจอย่างนี้
เปลือกหอยหรือหัวใจ
หัวใจค่ะ
เอาหัวใจอ่ะโอเค
อ่ะโอเคจัดนะ
แต่ดูนุ่มมากเลยนะเนี่ยจะแบบว่าวางๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ วิปปิ้งครีมเหรอ
ค่ะ อันนี้คือ งาตัดนะคะ
เคยได้ยินแต่ถั่วตัด
อ่าแต่นี้งาใช้งาทำ
ก็คือมีแต่งานะ
ค่ะ
ถั่วหมด
<laughs> ไม่ใช่ตั้งใจทำงาเพราะงาจะกินกับเขาอร่อยมากแล้วก็จะมีดอกไม้ที่ทานได้
<laughs> ตั้งใจตั้งใจ ใส่ถุงมือแล้วเข้าใจ อือหือ
โอเค
น่ากินมากๆเลยนะครับขนมมันม่วงนึ่งนั่นเองนะครับ เอาละครับมา อือหือตัวเนื้อข้างในบอกเลยว่า เด้งและแน่น อืม โอ้ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเนื้อเนี่ยเนียนมากๆคนนวดเนี่ยคือผมว่าเป็นแบบคนสำคัญ คือถ้าเรานวดปุ๊บแล้วแบบไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยเนื้อจะไม่เนียนแบบนี้
เหรออืม
ใช่แต่ที่ชอบจริงๆคือรสชาติไม่ได้หวานนะแล้วคือมันกลมกล่อมแล้วก็ตัวสีขาวอ่ะมันมีความเค็มๆหน่อย
ใช่
มันตัดกันพอดีเลยคุณผู้ชม และสำหรับวันนี้นะครับรายการคาวหวานสำราญใจก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับพบกับความสนุกความอร่อยแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสามโมงทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข
ยี่สิบสามค่ะ
ครับผมหรือว่าคุณผู้ชมนะฮะอยากจะดูสูตรย้อนหลังหรือว่าดูรายการอื่นๆนะครับดูได้เลยครับที่ YouTube นะครับยิ่งศักดิ์ Food ที วี หรือว่า Facebook นะครับยิ่งศักดิ์ Food นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจของเราสองคนวันนี้มีข้าวมันลงเรือกับเล็บครุฑทอดกรอบค่ะ
Signature เลยนะครับหนึ่งในเมนูโด่งดังของอาจารย์เมย์ก็คือวุ้นนั่นเองนะครับแต่วันนี้มาในรูปแบบแบบไฮโซเลย